ห้องนี้เนี่ยไม่ใช่ห้องเซ็นงานอย่างเดียวนะคะมีหลายอย่างเลยทีเดียว นี่มาแล้วปวสหนึ่งใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะปวสหนึ่งปวสหนึ่งหนาม ปอ ปอคนที่สองก่อนปอ เอ่อไนท์อ่า กาแฟ ตัวต่อ เออนี่แหละ นี่แหละปวสหนึ่งแล้วไหนเอ่อ ไนท์ เอามาให้แม่ดูซิห่อข้าวอะไรมั่ง มีข้าวเหนียวหมูปิ้งเหรอลูกเหรอเอาเอาเอาถือไว้ถือไว้ ปิ้งไก่ด้วยเออนี่แหละอร่อยอร่อยกินให้อร่อยนะคะลูกกินให้อร่อย เออ ห้าคนนี้ใครเป็นหัวหน้าห้อง
เออหัวหน้าห้องอยู่ข้างล่าง
โอ้หัวหน้าห้องอยู่ข้างล่างไม่ได้มาด้วย ไม่ได้มาด้วยพอดีแม่เดินออกมาเห็นพวกเราเดินลงมาพอดีกำลังจะไปเรียนเหรอลูก
ครับ
ครับครับคนนี้ เอ่อหนาม หนามชื่อเท่ หนามหัวใจ หนามชีวิต หนามอะไรในชีวิตเท่นะปอ
ครับผม
ปอเลย วิ่งปอเลยอย่างนี้ใช่ไหม ไนท์ ทำไมตัวเองเกิดตอนกลางคืนนี่นี่ ทำไมกลางวันก็ยังสีเหมือนกลางคืน <laughs> กาแฟ ตัวต่อใครมีแฟน พี่ฟิล์มขึ้นมาสิพี่ฟิล์มปีหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมนี่ เออเอายืนต่อเลยพี่ฟิล์มนี่แม่รักมาก รักเท่าๆพวกเรา แต่ฟิล์มมาใกล้ๆแม่มาโอ้ยมาดีแล้วนี่นี่มาดีเออลูกชายนะนี่เนี่ยดีมากเลยแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกแต่ก่อนนี่เกเร ใช่ไหมลูกพอแม่เอามาหนีบจักแร้เท่านั้นละ ดีขึ้นมาเลยเห็นไหม เออ แม่ได้ยินคุยกันเมื่อวาน คนนั้นก็อยากมีแฟนคนนี้ก็อยากมีแฟน ทั้งหนามทั้งป๋อทั้งในทั้งกาแฟและตัวต่อรวมทั้งฟิล์มด้วย แม่จะบอกให้ว่าความรัก ถ้ามันจะงดงามเนี่ยมันจะต้องไปประกอบไปด้วยอาชีพที่มั่นคง เรียนช่างไฟก็ต้องเก่งๆเข้าใจไหมลูก พอจบออกไปแล้วนี่หางานดีๆทำ ผู้หญิงจะไม่มีวันเลิก แล้วก็สั่งคำอำลากับเรา หนามหัวใจก็จะไม่เกิด ชีวิตและรักก็ป๋อแม้จะเป็นกลางคืนก็ตาม กินกาแฟก็อร่อย แล้วก็จะเป็นจิ๊กซอว์ตัวต่อชีวิตที่ดีที่สุดฟิล์มคนนี้ก็จะบันทึกภาพความรักที่มันมั่นคงไปด้วยเงินตราความดีความสุจริต ได้ตราบนานเท่านานเข้าใจคำแม่พูดไหมคะ เออเข้าใจคำแม่พูดไหมคะชื่อทุกคนสามารถที่จะดำรงชีวิตได้ นะรวมทั้งฟิล์มด้วยเห็นไหมคะจำไว้ว่าจะต้องมั่นคงในอาชีพ ผู้หญิงจะรักเราชั่วกาลนิรันดร์ ตราบใดที่เราไม่มั่นคงในอาชีพไม่มีเงินพอขาดแคลนผู้หญิงก็จะมีแต่หนามหัวใจเข้าใจไหมหนาม ต่อมาก็จะเป็นหนามชีวิตเข้าใจไหมลูกเออแต่ถ้าเรายัง เอ่อไม่มีสิ่งเหล่านั้นก็ป๋อเลยเห็นไหม แม้จะเป็นกลางคืนก็ราบรื่นเห็นไหม จิบกาแฟอย่างสบายใจเห็นไหม <laughs> เป็นตัวต่อจิ๊กซอว์ที่ดีที่สุดของชีวิตก็คืออาชีพที่มั่นคงโดยสุจริต ลูกผู้ชายทำได้
ทำได้ครับ
ลูกผู้ชายทำได้
ทำได้ครับ
เก่งมากเก่งมากขอบคุณงามๆสิลูกขอบคุณงามๆสิที่แม่สอนครับครับครับโอ้เก่งมากเก่งมาก
แม่ผมมาหาแม่วัดครับเอาอันนี้มาให้แม่วัด
โอ้แม่วัดอยู่นี่